Welcome back to MiniVlog again นะคะ
ที่เราสวยปะดูดิมือตรงเนี้ยใช้กล้องถ่ายอะไรเนี่ยตอนนี้
ชาร์จเต็มแล้วเธอบอกอย่างเงี้ย
ชาร์จเต็มแล้วไงแต่เขาไม่ได้เอาใส่ไว้อะมันอยู่ในแท่นที่อยู่บนโต๊ะหัวเตียงอะ เอากล้องมาแต่ไม่ได้เอาแบตมา เขาสาร
นั่งเศร้าเลย ทำใจอยู่ไม่รู้จะทำยังไงดี
ดูแสงโคตรสวยเลย
แต่ก็ตัดใจใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วเหียดกับฝีมือตุ้ยๆอีกแล้ว แสงสวยๆ ร้านแสงสวยมาก ก็เลยเสียดายไง
เย็นๆก็มาคลองแม่ข่านะคะ ให้แดดร่มลมตกก่อน
อันนี้คือกลับไปเอาแบตที่ห้องนะ แล้วก็ค่อยมาใหม่ ทั้งที่มาจากคาเฟ่แล้วก็คือถึงเลยแป๊บเดียว ของกินมีสองข้างทางเลยนะ แต่ว่า เราไม่กินค่ะ กินมื้อเดียว เรากินตอนเย็นก็เลยไม่รู้ว่าอร่อยไหม
อะไรอะคุณตากล้อง
นี่ก็เป็นวันที่สอง ไม่สิ ครั้งที่สองของอ้วน ที่จับกล้องละ หลังจากที่ไปถ่ายที่สวนอบจ.มา
แมวหลับโอ้ยข้างบนนอนชิลมาก
อันนี้เริ่มจะเย็นแหละ แสงเริ่มสลัวสลัว ดูไฟ ส่องริมข้างทาง
ให้มันแสงเหลืองๆ
แล้วก็โฟโต้ชูตฝีมือตรีเหมือนเคยแบบเร็วๆชุบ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 ไปเลย
ได้แมวมา
แล้วก็โมมาที่กาดหลังมอกาดก็คือตลาดนะคะ เราจะมาลองเบอร์เกอร์ แสนอร่อยราคาไม่แพง นี่ก็รอกันสักพักหนึ่งนะคะ เพราะเขาทำใหม่
หน้าฉ่ำอยู่ในกล้องเราดูดิ
เยอะจน
สรุปว่าหลังจากกินก็คือปลื้มมากินทุกวันจนกลับกรุงเทพอิ่มตัวบวมค่ะ